เพิ่งจบไปหมาดๆเลยนะคะกับ Keynote แล้วก็ Panel Discussion นะคะทั้งสี่ session ที่น่าสนใจมากๆนะคะซึ่งได้พูดถึงเรื่องของ Policy ได้พูดถึงเรื่อง Innovation Accounting Model ได้พูดถึงเรื่องของความร่วมมือในระดับเอเชีย และ session อีก session หนึ่งที่อยากจะไฮไลท์นะคะวันนี้ก็คือ session ที่พูดถึงความสำคัญของคณะกรรมการค่ะว่าบอร์ดเองนะคะในฐานะของหน่วยงานในฐานะของกลุ่มนะคะของ stakeholder หนึ่งเลยค่ะขององค์กรไม่ว่าองค์กรไหนก็ตามเนี่ยค่ะที่จะต้องมีการกำกับดูแลที่ดี นะคะก็จะต้องมีคณะกรรมการนะคะและบทบาทของคณะกรรมการกับการส่งเสริมคุณค่าทางสังคมเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะนี่ก็จะเป็น Keynote Panel Discussion นะคะที่สามค่ะ Valuation in Boardroom ค่ะใน session นี้เนี่ยเราได้รับเกียรตินะคะจากทางคุณสมพรนะคะท่านเป็น President ของ ทริส Corporation นะคะวันนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณสมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมคะ
ก็ สนุกครับ เราจะได้ความรู้ดีด้วยครับ เป็นงานจัดที่ผมว่าน่าน่ายินดีนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงตรงที่ว่าเทคโนโลยีนี่มันก็ค่อนข้างที่จะใหม่สำหรับผมนะผมเป็น baby boomer นะครับ ก็ค่อนข้างจะ ก็ลำบากนิดนึงแต่ว่าก็ smooth ดีครับ
ค่ะ โอ้โหค่ะ ค่ะค่ะเรียกว่าเราได้เรียนรู้นะคะกันตลอดแม้กระทั่ง technology things นะคะว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราจะประชุมกันยังไงค่ะให้ยังแบบว่ามีความรู้สึกว่าเราอยู่แล้วก็ติดต่อแล้วก็ connect แล้วก็เรียนรู้กันได้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณสมพรที่เข้ามาจอย virtual conference ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังให้เวลาสั้นๆของท่านซึ่งเวลาแน่นมากเวลามีค่ามากมาเล่าให้เราฟังกันซะหน่อยค่ะคุณสมพรในฐานะที่โบมีโอกาสเข้าไปติดตามฟังนะคะแล้วก็มีเคสทางของเราซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจดีๆที่ทำเรื่องนี้นะคะมีการติดตาม Impact ค่ะเอาเอาบ้านเราก่อนนะคะที่ทางคุณสมพรนะคะได้มีโอกาสไปแชร์นะคะในเวที International เนี้ยทางคุณสมพร พูดถึงมิติไหนคะเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้ decision making นะคะซึ่งบอร์ดเนี่ยเป็นองค์คณะที่สำคัญมากเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้นะคะและทางคุณสมพรได้เอากรณีเรื่องไหนหรือเอาเคสอะไรไปเล่าให้ ชาวต่างชาติได้ฟังกันค่ะ
ครับก็ ก็เท้าความนิดหนึ่งว่าเราก็ถือได้ได้ได้เล่าให้ฟังว่าทริสทำอะไร งานหลักๆของเราก็คืองานงานประเมินผลการดำเนินงาน ซึ่งเรารับมอบหมายจากทางสำนักงานคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ให้พัฒนาโมเดลอันหนึ่งขึ้นมา เราเรียกว่า ซี โมเดล นะครับก็ State Enterprise Assessment Model นะครับคือคือคือโมเดลสำหรับการประเมินรัฐวิสาหกิจนะครับ
อืม
ซึ่งในการประเมินเนี่ย เราเราบอกว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยจะ excellent ได้จะจะดีเลิศได้เนี่ยต้องมีการบริหารจัดการที่ดี แล้วการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างมากมายใช่ไหมครับ เราก็ทำจัดหมวดหมู่ขึ้นมาจากผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยร่วมกัน
ค่ะ
brainstorm กันสร้างโมเดลขึ้นมา บอกว่าต้องมี แปด เรียกว่า แปด enabler นะคือ
โอเค
ตัวที่จะทำให้ทำให้ state enterprise ทำให้รัฐวิสาหกิจเราเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจที่ดีได้
ค่ะ
บริการประชาชนได้ดีนะครับมีผลงานที่ดีไอ้ตัว
ค่ะ
แปด enabler เนี่ยมีอยู่สองตัวที่ที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับเรื่อง social value นะครับก็เลยไฮไลท์เข้าไปให้เขาให้ทาง
อืม
สากลเนี่ยเขารับทราบว่าเรามีการพัฒนาทางด้านนี้ค่อนข้างดีทีเดียว
อืมอืม
นะครับ สองตัวที่เป็นที่เป็นหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของ governance กับเรื่องของการที่มีการจัดทำ stakeholder แผนของ stakeholder นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยถ้าจะกล่าวโดยสรุปง่ายๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ integrate การบูรณาการการทำงาน
อืม
และที่สำคัญที่สุดเน้นความสำคัญของบอร์ดนะครับว่าบอร์ดเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
อืม อืม ค่ะ
มีส่วนร่วมในการสร้างแผน
อือฮึ อือฮึ
มีส่วนร่วมในการ
อือฮึ
approve อนุมัติ action plan ที่เป็นโปรเจกต์ต่างๆ
อือฮึ
ที่เกี่ยวกับ social value ด้วย แล้วก็ไม่ใช่ social value ด้วย
โอเค
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเป็นเรื่องที่บอร์ดเนี่ยต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ social value มากขึ้น ซึ่งผลของการการที่เราเริ่ม introduce ไอ้ตัว SEAM ตัวนี้เกิด
ซีม
SEAM
ค่ะ
S E A M SEAM เนี่ย
ค่ะ ค่ะตัวใหม่
ก็พอมาใช้รัฐรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็ทำให้รัฐวิสาหกิจเนี่ยตื่นตัวมากขึ้น ในการพัฒนาการบริหารจัดการ รวมถึงการพัฒนาโปรเจกต์หรือการทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ social value เพราะว่ามันมีส่วนทำให้คะแนนของเขาดีขึ้น
อืม
คะแนนของเขาที่ได้ดีขึ้นเนี่ยก็มีส่วนทำให้บางแห่งเนี่ยมีผลต่อโบนัสพนักงาน มีผลต่ออะไรมันก็เลย
อา
เกิดแรงกระตุ้นต่อเนื่องกันมา แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้สิ่งที่เราจะวัดเนี่ยเราไม่แค่แค่บอกว่าเอ๊ะคุณทำโปรเจกต์แล้วเป็นยังไงอะไรพวกนี้ แต่เราดูตั้งแต่ต้นทางว่ามีการมีการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมายังไง มาจาก community ไหมมาจากสังคมไหมหรือว่าจู่ๆรัฐวิสาหกิจไปยัดเยียดโปรเจกต์อะไรให้ให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
ค่ะ
เพราะ social value ที่ดีมันต้องเกิดจาก
ค่ะ
community สร้างขึ้นมา แล้วก็เริ่มไล่มาถึงข้างบนคือคนทำงานในพื้นที่คนหน้างานไล่มาถึงผู้บริหารไล่มาถึงบอร์ด
ค่ะ
แล้วบอร์ดก็ค่อยลงมาอีกทีหนึ่งว่าตัดสินใจ
ค่ะ
ในการทำนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเห็นเทรนด์สิ่งที่ผมนำมาให้ให้ในระดับสากลเขารับรู้รับทราบว่ารัฐวิสาหกิจของเราเนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ แล้วทำทำให้มีการตื่นตัวในการทำทำโมเดลทำทำเรื่องราวต่างๆ ที่ที่มันเกี่ยวกับ social value เนี่ยมากขึ้นนะครับ ก็ยกตัวอย่างเขาที่เขาเห็นโปรเจกต์ดีๆของรัฐวิสาหกิจของไทยนะครับตั้งแต่เรื่องที่ธกสไปทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ เรื่องที่ ทางด้านกฟผนะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ไปทำเรื่องของการสร้างโซล่า ฟาร์มเล็กๆให้กับ
อืม
ชุมชนเพื่อชุมชนเนี่ยแทนที่จะต้องเอาสินค้าเอาเอาผลผลิตของตัวเองเนี่ยมาตากตามชานบ้านชานเรือนแล้วตากแบบแบบชาวบ้านชาวบ้านแบบที่เราเห็นเห็นกันอยู่ก็มีวิธีการตากที่มันดีขึ้นทำให้สินค้าเนี่ยมันมีคุณภาพสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็
ค่ะ
มีการประหยัดพลังงานที่สำคัญก็จะทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการ เรื่องของพลังงานในการใช้ไฟไฟฟ้า และสุดท้ายก็ทำให้ อินคัมหรือทำให้ รายได้ของครัวเรือนเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับในในชุมชนพัฒนาก็ทำให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชน
อืม
แล้วก็ทำให้การมีการรวมกลุ่มชุมชนมากขึ้นขยายวงกว้างออกไปมากขึ้นชุมชนเข้มแข็งนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานของการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคซึ่งผมได้เล่าให้ทาง ทาง International Forum เขาได้รับรู้รับทราบนะครับทั้งทปสทั้งปป
ค่ะ น่าสน
รวมถึง เอ โอ ที รวมถึง
ค่ะ
ปตทนะครับเอาไปเล่าหมดเลยที่ดีๆของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเพื่อเชิดชูเชิดชูเกียรตินะครับว่าว่า
ค่ะ ค่ะ
คนทำดีๆแล้วเราก็ไปให้มันก้องโลกไปเลยนะครับดังไปอย่างนั้น
ค่ะ เยี่ยมยอดมาก ๆ ค่ะ แล้วโบคิดว่าน่า สิ่งที่น่า น่า อ่า สนใจมาก ๆ ก็คือสิ่งที่ทาง ทริส ก็มีส่วนในการที่จะขับเคลื่อนให้เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มาจากนโยบายด้วย ใช่ไหมคะ C Model เนี่ยก็น่าจะทำให้หลาย ๆ รัฐวิสาหกิจ เรียกว่าก็ได้ข่าวเหมือนกันว่าต้องปรับตัวกันมากพอสมควรนะคะ เพราะว่ามันลงไปสู่
ก็มีความตื่นตัวมากแล้วก็แล้วก็เฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
social value เนี่ยแต่เดิมที่ก็มีน้อยแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มเข้าใจ
<chuckles>
เพราะเริ่มเข้าใจเนี่ยวันนี้
แยกส่วนกัน อา
ใช่ใช่แล้ววันนี้ที่เป็น
ค่ะ
session ที่ที่สำคัญเนี่ยจริงๆหัวข้อของ session คือการทำ
ค่ะ
valuation ในบอร์ด
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งบอร์ดเนี่ยต้องตัดสินใจ
ค่ะ
based on ตัวเลขถูกไหมครับ
อะฮะ
ซึ่งผมก็บอกว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยถ้าในอดีตเนี่ยเราตัดสินใจเรื่องของ
ใช่เลยค่ะ
commercial project คือว่า จะขยายธุรกิจอะไรจะเริ่มทำอะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็จะมาทำ
อืม
projection มันเป็น financial projection แต่ financial projection ในแง่ธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ค่อยยาก แต่พอ social value เนี่ยเขาทำ projection ตัวเลขต่างๆ เข้าสู่บอร์ดเนี่ย มีข้อสงสัยเยอะมีคำถามเยอะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขทางการเงินอย่างเดียวมันต้องเป็นตัวเลขทางสังคมตัวเลขทาง innovation ตัวเลขทาง
ค่ะ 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 ค่ะ
well-being คือความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตัวเลขทางสิ่งแวดล้อมเหล่านี้จะทำให้
ค่ะ
ทำให้ตัวเลขต่างๆเนี่ยมันค่อนข้าง ค่อนข้างไม่นิ่ง
เป็นเรื่องใหม่
ง่ายๆมี
อา ค่ะๆ
มี
มี gap
มีเครื่องหมายคำถามมีเครื่องหมายคำถามในระดับหนึ่งแน่นอน
ใช่ใช่ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นระดับสากลนะวันนี้ทางทาง ผู้เข้าร่วมเป็น panelist กับผมเนี่ยก็มีทั้งจากที่อังกฤษเองจากออสเตรเลียเองซึ่งร่วมกันอยู่เนี่ยก็ก็เน้นประเด็นนี้ค่อนข้างพอสมควรแต่ว่าเขาก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับของของของต่างชาตินี่เขาจะพัฒนาเรื่องของโมเดลต่างๆพวกนี้ดีขึ้นทำให้มันมีความแน่นอนมากขึ้น
ทุกที่ อา ค่ะ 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 ค่ะ
แต่เหนืออื่นใดเนี่ยผมว่าสุดท้ายที่ผม เรียนไปในใน forum ในที่ประชุมก็คือบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเลขที่มีการตัดสินใจแต่แรกเนี่ยกับตัวเลขที่มันทำออกมาเป็นผลสุดท้ายผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันไม่ตรงกันหรอก มันยากที่จะตรงกัน
อืม
แม้แต่ commercial project ที่เราตัดสินใจกันบ่อยๆเนี่ยก็ไม่ได้ตรงกับ perception ใช่แต่อันนี้มันมี
ก็ยังไม่ตรงกัน อา
element ของ uncertainty มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าคาดหวังให้มันตรงนี่ก็ยิ่งยาก
โอเค
เพราะฉะนั้นต้องกล้าบอกต้องกล้าตัดสินใจ based on information ที่ไม่ perfect ที่มันไม่ไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้อง based on สิ่งที่เหตุผลและ assumption ต่างๆสมมติฐานต่างๆที่ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจหรือเบื้องหลังที่ไอตัวเลขที่เกิดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อื่น ๆด้วย
แล้วหลังจากนั้นพอ implement ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นโปรเจกต์ที่ระยะยาวมากกว่าหนึ่งปี คือทำไป evaluate ไปแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยน strategy เปลี่ยนอะไรไป คือคือเปลี่ยน action ไปเรื่อยๆ แต่ว่า objective ใหญ่ยังคงเดิมนะครับซึ่งจะทำให้การการดำเนินโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ social value เนี่ยมันน่าจะทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีมีมีกรอบในการตัดสินใจเนี่ยได้ดีขึ้น
ค่ะโอ้ชัดเจนมากๆค่ะบอกว่านี่แบบไปจี้ต่อมเลยจี้ต่อมบอร์ดหลายๆท่านนะคะหรือว่าผู้บริหารหลายๆคนนะคะว่าไอ้ที่ทำมาเนี่ยถูกไหมนะคะแล้วเราก็ไปโฟกัสผิดจุดเนาะคุณสมพรเนาะเราอาจจะไปโฟกัสผิดจุดไปนั่งทำตัวเลขรสนิยมให้มันโอ้มัน correctly ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ทางคุณสมพรพูดเลยว่ามันจะต้องประกอบกันหลายๆอย่างแล้วก็ต้องลงมือทำเนาะค่ะแล้วก็ต้องกล้าตัดสินใจนะคะในการที่จะ
ถูกถูก อืม ถูกต้องครับ
ต้องทำไปแล้วที่สำคัญมันต้องเป็น improvement process เมื่อกี้คือชัดเจนก็คือต้องกลับมาเช็คสอบไม่มี
ใช่ครับใช่ ไปเช็คไปปรับไปครับ
อันไหนที่มัน ใช่ค่ะอันนี้ชัดเจนมากๆค่ะชัดเจนมากๆค่ะคราวนี้สำหรับบ้านเรานะคะบอร์ดบ้านเรานะคะการที่เมื่อกี้คุณสมพรพูดว่าแล้วบอร์ดจากเดิมเนี่ยมันดูคุยกันเฉพาะ financial นะคะดูกันใช่ไหม performance ดูกันเรื่องธรรมาภิบาลอันนั้นคือสิ่งที่สถาบันอะไรต่างๆเนี่ยนะคะกรูมบอร์ดขึ้นมานะคะตัวตลาดหลักทรัพย์ต่างๆไม่ต้องบอกต้องมีบอร์ดจำนวนเท่าไหร่ต้องรู้เรื่องอะไรอย่างไรเรื่องนี้แหละค่ะสถานการณ์ของเรื่อง social value กับความวิสัยทัศน์นะคะความรู้ความเข้าใจความพร้อมค่ะเราจะทำอย่างไรหรือว่าทางคุณสมรเห็นว่าในตรงเนี้ยในบทบาทของบอร์ดเองในบ้านเราเนี่ยค่ะเราควรจะมุ่งเน้นตรงไหนให้บอร์ดสามารถที่จะทำบทบาทนี้แล้วก็ขยื่นองค์กรให้สร้าง Impact ที่จะช่วยกันทำให้โลกมันดีขึ้นได้อย่างไรค่ะ
ครับคือคือในตลาดหลักทรัพย์เองหรือหรือหรือในรัฐวิสาหกิจเองก็ตามเนี่ยตัว matrix ของบอร์ดเนี่ยก็มีการกำหนดกันอยู่นะครับซึ่งซึ่งหนึ่งใน matrix นั้นเนี่ยจริงๆแล้วมีมีเรื่องของ social อยู่ด้วยนะครับไม่ไม่ใช่ว่าต้องคือต้องมีความรู้ทางด้าน แต่ไม่ไม่ไม่ได้ชัดเจนเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าต้องบอกต้องรู้เรื่องการเงินคนนึงต้องรู้กฎหมายคนนึงต้องรู้อะไรอย่างนี้ แต่ว่า skill matrix ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ก็มีความก็มีการเน้นว่ามีการกระจายไปถึงความรู้ทางด้าน
Sustain
สังคม
อืม
โซเชียลอะไรพวกนี้ด้วย
อืม
ซึ่งซึ่งผมว่า
อืม
มันเริ่มมีปรากฏการณ์ที่เห็นทางด้านนี้อยู่ คือกรอบความคิดว่าต้องมี
อืม
matrix เนี่ยมันถูกต้องแล้ว แต่ว่าไอ้ combination ของ matrix เนี่ยอาจจะต้องค่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆ ว่ามีเทคให้มีความหลากหลาย เพราะในที่สุดแล้วองค์กรไม่ว่าเป็นเอกชนที่จะในตลาดหลักทรัพย์ก็ดีหรือหรือองค์กรอย่างรัฐวิสาหกิจก็ตามเนี่ยจะยั่งยืนได้เนี่ยมันต้องมี combination ของบอร์ดที่มีความหลากหลายเป็นหัวใจเลยครับ ซึ่ง
อืม
เรื่องนี้ตอนนี้เขาก็ยังทำเรื่องนี้อยู่แล้วก็ความหลากหลายเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆผมว่าเป็นแนวโน้มอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็เริ่มเรียกว่าตั้งทิศทางมาแล้วสำหรับบ้านเราเริ่มมีการกำหนดใช่ไหมคะ องค์ประกอบที่จะต้องมี เริ่มมีนโยบายอะไรบางอย่างที่อย่างซีมเนี่ยก็คงพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าคณะกรรมการต้องเข้าใจเรื่องนี้อะไรต่างๆอะไรอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งกฎระเบียบแนวทางอย่างนี้เนี่ยก็จะไปทำให้องค์กรเนี่ยต้อง ต้องปฏิบัติตามหรือต้องไปปรับชุดคณะกรรมการหรือมีการให้ความรู้ความเข้าใจหรือสื่อสารเรื่องนี้กันมากขึ้นใช่ไหมคะค่ะในส่วนของวิสัยทัศน์นะคะในปีที่กำลังจะมาถึงนะคะจะให้ทางทางคุณสมพรซึ่งทำงานเรื่องนี้กับเคลื่อนเรื่องนี้มายาวนานนะคะทางในฝั่งภาคเอกชนเองตอนนี้มาดูดูดูแลในส่วนของรัฐวิสาหกิจในส่วนของ ทริส นะคะแล้วก็ทำงานกับรัฐวิสาหกิจแล้วก็ทั้งตลาดหลักทรัพย์แล้วก็หน่วยงานภาคธุรกิจต่างๆค่ะคิดว่าถ้าจะต้องสื่อสารกับผู้นำนะคะสำหรับการปรับตัวในในอนาคตนะคะซึ่งเรียกว่ามันแปรปรวนผันผวนมากๆเนี่ยค่ะทางคุณสมพรจะแนะนำอย่างไรเพราะตอนนี้ก็เป็นช่วงของการทำแผนปรับตัวนะคะแล้วทำยังไงให้องค์กรสามารถที่จะมีวิสัยต่อไปได้ถูกค่ะ
ผมว่าเทรนด์ทั่วโลกด้วยมันมันมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในอดีตแล้วแต่มันก็ปรับตัวดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือ social value เนี่ย
อืม
matters ตามหัวข้อนี้เลยครับ เพราะว่าเพราะว่าเดิมทีเนี่ยองค์กรต่างๆ ก็จะนึกถึงกำไรนึกถึง bottom line มากกว่านะครับตอนนี้ตัว social value project หรือ ซี เอส อาร์ project ทั่วๆไปเนี่ยในในอดีตเนี่ยมีความคิดหรือความเชื่อว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ใช้เงิน
อือฮึ
ไม่ใช่โปรเจกต์ที่สร้างเงินนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว Social Value Project หลายๆอัน หรือ ซี เอส อาร์ Project หลายๆอันเนี่ยถ้าดีไซน์ดีๆ ออกแบบดีๆ แล้วก็ implement กันดีๆทำให้ถูกเป้าถูกถูกจุดเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่สร้างเงินได้ด้วย อันนี้อันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองก็คือว่าตัว Social Value Project จริงๆแล้วเนี่ยมันมี non Non monetary reward นะครับคือ
อือฮึ
คือมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องตัวเงินอย่างเดียวตะกี้โปรเจกต์ไอ้ไอ้ประเด็นแรกนี่ผมพูดว่ามันเป็นเงินด้วยนะมันเป็นกำไรด้วยนะไม่ใช่เป็นเป็นโปรเจกต์ด้านใช้เงินอย่างเดียว อันที่สองมันมีเรื่องของ non monetary reward ที่ให้แก่องค์กร
อืม
เรื่องชื่อเสียงเรื่องอะไรพวกนี้ซึ่งไม่ไม่สามารถตีเป็นตัวเงินได้ แล้วที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสังคมอยู่ได้องค์กรรอบๆหรือหน่วยงานหรือเราไปทำอะไรไทยได้ใน community นั้นในสังคมนั้นเนี่ยความร่วมมือกับสังคมอะไรพวกนี้มันก็ช่วยให้เราเนี่ยในที่สุดมันประหยัดเงินทำอะไรได้ เพราะฉะนั้น social value เนี่ยมันจะเริ่มใจเป็นเป็น market force แล้วมันจะไม่ได้เกิดจากแค่มีคนไปบังคับให้ทำหรือคิดว่าอยากจะสร้าง image สร้าง reputation อย่างเดียวแต่เป็น market force ก็คือเป็นแรงกดดันกลไกตลาด ซึ่งทำให้
อืม
องค์กรไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยจะต้องทำไม่งั้นเนี่ยจะทำการค้าขายหรือทำทำธุรกิจต่อไปยากขึ้น มันเป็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 น
ค่ะ
market standard ไปหรือเป็น market force ไป
ค่ะ
มันเป็นสภาพตลาดสภาพการแข่งขัน ไม่ใช่สภาพบังคับนะครับ
ค่ะเยี่ยมยอดเลยค่ะค่ะก็นอกจากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองใช่ไหมคะอยู่ที่มุมมองว่าเห็นไหมว่าโครงการทางด้านสังคมเนี่ยมันสามารถที่จะ generate financial return ได้ด้วยและนอกจากนั้นนะคะนอกจาก financial return ที่จับต้องได้เนี่ยนะคะผู้บริหารต้องเก่งมากเลยที่จะบิด business model เมื่อกี้เข้าไปอีก session หนึ่งก็ทางดรพันอาจพูดคล้ายๆทางคุณสมพรเลยฮะว่า social innovation เนี่ยทำได้ค่ะแต่ต้องลิงก์กับ business model อ่าต้องมี business model ที่เข้ามานะคะอ่าแล้วแล้วทางคุณสมพรยังเน้นว่านอกจากตัวเงินเนี่ยมันยังมี social value ที่เกิดขึ้น engagement ที่ดีกับชุมชนไอ้เหล่านี้มันไม่ได้เป็นเงินเพียวๆแต่ว่ามันมีมันจะสร้างขีดความสามารถให้กับองค์กรพูดถูกใช่ไหมคะมันจะสร้างทุนมันเป็นทุนทางสังคมที่จะทำให้องค์กรสามารถที่จะเดินต่อได้อย่างยั่งยืนและอันที่สามเนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยเขาเรียกว่า license to operate หรือว่า market force หรือเออหรือเออเขาเรียกว่ามันไม่ใช่กฎหมายนะแต่คุณก็จะค้าขายไม่ได้อยู่ดีนะคะ
อืม
อ่า peer pressure หรือ market force นะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ผู้นำนะคะได้ไปสามข้อนี้นะอย่ารอให้ถูก force เลยใช่ไหมคะอย่ารอเป็นกบตกต้มนะคะเพราะจะไม่รู้ตัวแล้วก็อาจจะปรับตัวไม่ทันนะคะค่ะเยี่ยมยอดมากๆค่ะที่ที่คุณสมพรมาฝากไว้นะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันมี session ไหนอีกไหมคะหรือว่าไหนที่คุณสมพรอยากจะแนะนำนะคะก่อนจะไปถึงถึง session ที่จะฝากคุณสมพรเชิญชวนนะคะก็เป็นสิ่งที่ Social Value Thailand อยากจะขอบคุณด้วยนะคะทาง ทริส นะคะที่สนับสนุนการจัดงานนี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นภาคีเครือข่ายในการทำงานเรื่อง Social Value นะคะขับเคลื่อนทำงานร่วมกันนะคะในการสร้างความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง board level การทำงานกับรัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วเราก็คงจะทำเรื่องของที่คุณสมพรพูดถึง อันแรกก็คือมันมีความยากอยู่เนาะเรื่อง valuation ทำยังไงให้ทำได้แม่นยำแล้วก็ถูกต้องมากขึ้น แล้วก็มีการถกเถียงกันน้อยลงเพราะสุดท้ายถ้าเราช่วยตรงนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้คนทำงานทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะเพราะนั้น next step ของบ้านเราก็คงจะเริ่มมาพูดคุยกันเรื่องความถูกต้องหรือ valuation ให้มันแม่นยำมากขึ้น เริ่มเซตเป็นแนวทาง template หรือ standard ที่ที่ทำให้คนเข้าใจเรื่องนี้ด้วยกันนะคะมากขึ้นนั้นก็คงจะมีผลงานที่จะได้ออกมานะคะระหว่าง ทริส กับ Social Value Thailand ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะไม่อยากจะกวนเวลาคุณสมพรเยอะเพราะเหนื่อยออกมาจาก session แล้วค่ะ จะฝากอะไรนะคะค่ะ สุดท้าย last message ฝากให้กับผู้ฟังที่ฟังไลฟ์อยู่ตอนนี้ ขอบคุณทาง message หลาย ๆ อันนะคะเข้ามาบอกว่าอยากให้บอร์ดได้ฟังจังเลย เดี๋ยวเราไป rerun นะคะนะคะ แล้วก็ เนี่ยนะคะบอกในห้องเสวนาว่าผู้บริหารกรรมการบริหารองค์กรต่างๆ ต้องเปลี่ยนจริงจัง จากที่มองว่าเรื่อง ซี เอส อาร์ ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น แต่ละแห่งพิสูจน์แล้วว่าองค์กรที่มีนโยบายเนี่ยความยั่งยืนเนี่ยทำให้กำไรดีขึ้นทำให้มีเอ่อ non monetary ใช่ไหมไม่ได้มีตัวเงินเนี่ยแต่มันมี value ตรงนี้ได้ดีมากขึ้น กิจการยั่งยืนได้มากขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณคุณ Pimporn Siriwan นะคะ อยากให้ผู้บริหารบอร์ดได้ฟังค่ะ เดี๋ยวต้องฝากคุณสมพรไปส่งในไลน์บอร์ดผู้บริหารด้วยนะคะ Facebook Live อันนี้นะคะ ถึงแม้จะเป็น Baby Boomer นะคะ
อาครับ
แต่เราก็มี Facebook Live กันได้นะคะ เดี๋ยวจะชวนมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ
ก็อยากจะฝากนิดนึงว่าผมว่างานนี้เป็นงานจัดที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนว่าถ้ามีเวลาถ้าฟังทุก session เลยไม่มี session ไหนจะแนะนำเป็นพิเศษ เพราะผมมองว่ามันมีคุณค่าและมีประโยชน์ทุก session เลยครับ ถ้ามีเวลาไม่ไม่ไม่เป็นการเสียเวลาเลย ผมว่าฟังแล้วคุ้มค่าจริงๆนะครับ พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งก็อยากจะชวนเชิญให้ทุกคน ไปฟังต่อนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณสมพรมากๆเลยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้พบกันค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ